จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของทางด้านการขยายประเด็นนะครับ การขยายประเด็นวันนี้ขอเป็นเรื่องราวของ ข่าวที่ น่าสงสารมากทีเดียว ผู้เฒ่านะฮะมีที่มีทางมีบ้านแต่ว่าลูกหลานแอบเอาบ้านเอาที่ดินนี้ไปจำนอง แล้วก็ถูกยึดที่ทางถูกไล่ออกจากบ้านของตนเองครับ จนกระทั่งท่านรัฐมนตรีเองก็ สงสารก็เลยจะไปขอซื้อบ้านกลับให้แก่ผู้เฒ่าท่านนี้ครับ แต่ปรากฏว่าทางด้านเจ้าของคนใหม่นี้ฮะดูเหมือนว่าจะไม่ยอมขายคืนให้ครับไม่พร้อมจะขายคืนให้ก็เลยสร้างความเครียดให้แก่ท่านผู้เฒ่าเป็นอย่างมากครับ เราไปดูกันนะครับ ก็ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ น่าสะเทือนใจครับในกรณีอย่างนี้นะครับ จากกรณีที่ยายเฒ่าสี่พี่น้องต้องเจ็บโม่แหกแต่กระโปย้ายออกจากบ้านของตนเอง หลานมาขอใช้โฉนดครับไปกู้เงินเพื่อไปทำงานที่ประเทศไต้หวันแต่ก็ถูกหลอกไม่มีเงินกลับมาใช้หนี้ครับ จนกระทั่งบ้านและก็ที่ดินถูกขายทอดตลาดซึ่งหลังจากที่เป็นข่าวดังก็มีผู้ใจบุญบริจาคเงินให้ยายกว่า 1,600,000 บาทเพื่อซื้อบ้านหลังดังกล่าวคืนแต่ปรากฏว่าเจ้าของรายใหม่ไม่ยอมขายคืนให้ครับ ล่าสุดนะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้ครับทางท่านรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เดินทางไปเจรจากับเจ้าของที่ใหม่โดยการเจรจานี้เป็นการเจรจาแบบส่วนตัวไม่มีสื่อหรือว่าคนนอกเข้าไปด้วยครับ โดยเจ้าของที่ใหม่ได้ให้ลูกออกมาต้อนรับก่อนที่จะไปเจรจาภายในบ้านครับ ท่านรัฐมนตรีเองก็เปิดเผยกับสื่อบอกว่าตนกับหน่วยงานได้ทำเต็มที่แล้วการเข้าไปเจรจาครั้งนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเซนซิทีฟ เรื่องนี้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก เจ้าของใหม่ก็ให้เหตุผลว่ายังไม่พร้อมจะขายตอนนี้เพราะทุกอย่างต้องใช้เวลาในการดำเนินการข้อมูลเอกสารและก็การดำเนินการอยู่ในขั้นตอนของกรมบังคับคดีแต่ตอนนี้ตนยังไม่พร้อมขายคืนให้จริงๆ ถ้าเผื่อพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเจ้าของรายใหม่นี้คืออยากได้ที่ดังกล่าวครับ <laughs> อันนี้แปลเป็นภาษาชาวบ้านแล้วนะครับ ตัวท่านรัฐมนตรีเองก็บอกว่าเราก็เข้าใจนะเราก็ยื่นข้อเสนอให้เขาแล้วขอซื้อคืนในราคาที่สูงกว่าเดิมถึง2เท่า ถ้าเงินบริจาคที่ยายมีนี่ไม่พอตนและหน่วยงานก็ยินดีจะหาเพิ่มให้ แต่เจ้าของที่เองก็ยังไม่รับปากครับ พร้อมกับบอกว่าเจ้าของที่ใหม่นี้เครียดและก็หนักใจไม่น้อยครับเพราะว่ากระแสสังคมนี่กดดันโจมตีบวกกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ในครั้งนี้ว่าจะขายคืนหรือไม่ครับ หลังการเจรจาท่านรัฐมนตรียุติธรรมและก็หน่วยงานท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องได้หารือเพื่อหาบ้านใหม่ให้แก่ยายก่อนวันที่ 16 กรกฎาคมตามคำสั่งของศาลที่ยายจะต้องย้ายออกซึ่งตอนนี้ทางนายหลวงอนุเคราะห์ ลูกชายของยายโปรยนะครับ ลูกชายของยายโปรยพี่สาวคนโตของสี่ยายก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ก็เตรียมหาที่อยู่ บ้านหลังใหม่ให้แก่คุณยายแล้วอาจจะไปหาบ้านเช่าในละแวกใกล้เคียง แต่ก็ต้องแยกเป็น2ที่โดยครอบครัวของยายโปรยจะต้องอยู่อีกที่หนึ่งส่วนยายศรีนวลยายแชล่มยายตะล่อม3ยายต้องอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งครับเพื่อรอความหวังใหม่ว่าในอนาคตเจ้าของที่ใหม่พร้อมจะขายคืนที่ให้หรือไม่ ทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมการเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการไม่เข้าใจเกิดความผิดพลาดทางเอกสารการเกิดขึ้นซึ่งทุกหน่วยงานก็พร้อมที่จะหาทางออกให้ดีที่สุดและก็เร็วที่สุดแต่ตอนนี้ผลเจรจาเป็นแบบนี้เขาต้องยอมรับการดำเนินการทุกอย่างไม่ง่ายครับไม่ง่าย คือ คุณยายเองก็อยากได้บ้านคืนแต่ว่าคนที่เป็น เจ้าของเขาคนใหม่นะฮะเขาเองก็บอกว่าเขาเองก็ <laughs> ดูเหมือนว่ายังไม่พร้อมที่จะขายคืนให้ครับ ถ้าเปิดภาษาบ้านเราคือเขาก็ได้ที่มาและที่ตรงนั้นนี่ครับอาจจะมีมูลค่าสูงก็ได้ครับผม ทีนี้พอ บังเอิญว่า มาขอซื้อคืนแม้ว่าจะให้ราคาเป็น2เท่าแต่เมื่อเทียบกับราคาที่ <laughs> มันควรจะเป็นมันอาจจะสูงกว่านั้นอีกครับ และก็สังคมเองก็มองว่าเจ้าของที่ใหม่นี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้แบบนี้ครับก็จึงเป็นสร้างแรงกดดันให้แก่เจ้าของที่ แต่ว่าถ้าเปิดสังคมที่เข้าใจกันนะครับว่าจริงๆแล้วนี่คือคนผิดก็คือหลานนั่นแหละ ที่นำไปจำนอง แต่ว่าผิดเต็มประตูก็ไม่เชิงอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลานเองก็เอาไปจำนองเพื่อจะเป็นการค้ำประกันในการทำงานอยู่ที่ไต้หวันและคิดว่าพอตัวเองได้เงินมาก็มาไถ่ถอนคืนแต่ว่าปรากฏแล้วพอไปแล้วโดนหลอกลวงที่ครับ ไม่มีรายได้ที่ครับไม่มีงานทำ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่สามารถไถ่ถอนคืนได้และท้ายที่สุดก็จำเป็นต้องมีการบังคับคดีขายบ้านหลังดังกล่าวให้แก่เจ้าของที่เขาเจ้าของที่รายใหม่ก็คงอยากจะได้แหละพูดง่ายๆนะฮะ เหตุการณ์อย่างนี้ก็เกิดขึ้นที่อุบลเราก็เคยมีเหมือนกันนะฮะคือเจ้าของที่ อยากได้ที่ดังกล่าวพอ คนนี้เอาเงินมาชำระเงินก็ทำทีไม่อยู่บ้านครับ นะฮะบอกว่าไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะครับทางนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาเงินมาให้แล้วแต่ทางนี้ไม่อยู่ทีนี้พอ เลยไปเป็นวันสองวันทางนู้นกลับมาก็บอกอ้าวคุณไม่มาชำระตรงตามเวลาก็แสดงว่าครบสัญญาแล้วก็ยึดที่ดินทีนี้ครับนี่ที่อุบลเราก็มีปัญหาแบบนี้เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์ในช่วงหน้าฝนนี้ไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับแล้วก็รวมไปถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำไปที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับสบายใจกว่าดูแลมากกว่าต้องยกให้ถาวรยางยนต์ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็รุ่นทวี5แยกวารินซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่สมทวินอังกี้ตราต้นโพ ส่วน Easy นะครับ Easy เองก็เป็นสาร full synthetic สามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy เลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์อุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินสสยนด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธฝั่งวารินก็รุ่นทวี5แยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็ทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ